อีกประเด็นที่ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือกำแพงภาษีสหรัฐค่ะ ความหวังริบหรี่เหลือเกินหลังจากที่เขาตั้งกำแพงภาษีมาถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้กับประเทศไทยเนี่ยนะคะ ชัดเจนแล้วค่ะว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะไม่ยืดเวลาเส้นตายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไทยต้องเจอกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะถ้ายังจำกันได้ค่ะนายกแพทองธารเคยให้สัมภาษณ์ว่าครอบครัวทรัมป์ชินวัตรเนี่ยรู้จักกันมานาน ผู้สื่อข่าวได้ถามประเด็นนี้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเหมือนกันนะคะ ถามเมื่อวานนี่แหละว่าได้คุยกับคนในรอบตัวของโดนัลด์ทรัมป์บ้างหรือไม่นะคะ ปรากฏว่าอดีตนายกทักษิณบอกว่าก็มีคุยนะ ซูมกันนิดๆหน่อยๆนะคะเขาว่าอย่างนี้ โดยเชื่อว่าทางการไทยน่าจะยังมีโอกาสในการเจรจากับสหรัฐเพื่อลดอัตราภาษีค่ะ เพราะการเจรจายังอยู่ในกรอบของเวลาอยู่นะคะ
ขณะที่เมื่อวานครับทีมไทยแลนด์นะครับท่านรองนายกพิชัยชุนหวชิระครับก็ มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับทั้งคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันรวมถึงเอกชนรายใหญ่ที่ลงทุนแล้วก็มีการส่งออกไปยังสหรัฐนะครับเพื่อจะหารือกับข้อเสนอครั้งใหม่ที่เราจะยื่นให้เขาเนี่ยนะครับได้พิจารณา โดยให้ทุกหน่วยงานกลับไปทำการบ้านแล้วก็ส่งรายละเอียดกลับมาภายในวันศุกร์นี้ครับก่อนจะถึงกำหนดมาตรการแล้วก็การเดินหน้าเจรจาอีกครั้งให้ได้ข้อสรุปภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพื่อที่ว่าจะได้ทันวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันยังทันนะครับทางด้านของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยประเมินว่าหากไทยเนี่ยเจอกับกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะกระทบกับมูลค่าการส่งออกจากไทยไปสหรัฐสูงถึงสองล้านล้านบาทนะครับจึงยื่นข้อเสนอให้กระทรวงการคลังเนี่ยพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีนำเข้านะครับสินค้าจากสหรัฐบางรายการให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย จัดซื้อสินค้ากลุ่มพลังงานจากสหรัฐรวมถึงขยายสิทธิประโยชน์การลงทุนจากสหรัฐด้วยนะครับนอกจากนี้ยังเสนอให้รัฐบาลเนี่ยช่วยหาตลาดส่งออกใหม่ทดแทนให้ด้วยครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ